ต้องเฮ็ดบ่อนเป่งน้ำนำเด้อบอกเขา นี่คันเฮ็ดติดกันอีกต้องเฮ็ดคลองน้ำไว้ถ้าเป่งออกพร้อมเนี่ย
ใส่เจ้าเป่งน้ำออกแบบใดเอาท่อใส่หม้องใด
นี่แหละใช่นี่นะ บัดนี้ยามเขาเฮ็ดใหม่ที่ผู้ใดก็แท้อันนี้บ่ได้อันนี้กันแล้วบ่นี้ก็คือจงคลองน้ำ
จงคลองน้ำไว้น้ำไหลออก
เออ ไปแต่เป่งน้ำหาฝนตกฝนฟ้ามาเฮาเอาน้ำเป่งออกยามเฮาพอแล้ว
ใส่ท่อน้ำอะฝังท่อไว้หม้องใด
บ่ทันได้ฝังแล้วเฮาฝังใส่ก็ได้
เอาท่อยัดเข้าไปที่หลังก็ได้เตี่ย
อืม
ว่ายามเจ้าสิเป่งน้ำออกเจ้าค่อยเอาท่อยัดเข้าไปติน่ะ
อืม
แล้วทางพุ่นก็ ฟัง
คุณก็มีบ่อนเป่ง
ฟังพุ่นก็มีคลองน้ำคือกัน
มีคลองคือกันเออ
โอ้ให้มันไหลโซนทางพุ่นไหลออกคลองทางพุ่นโซนทางนี้ไหลออกคลองทางนี้
ต้องมีคลองสองทาง เออ เออ คันเฮ็ดอีกเที่ยหลังก็ที่แล้วบ่ได้เฮ็ดติดกันนะ
อันนี้เป็นหยังค่อยล้อมผ้าเขียว
โอ้ยก็จะว่าหมาไปนอน ก็ให้หมาด้วยน่ะนะ หมาเล่นน้ำ พ่อคืนบ่เล่นไปเล่นแต่ของยายหมด